พาเยี่ยมร้านสาขา วันนี้เรามาที่โรงพยาบาลศิริราช จากประตูหนึ่งตรงเข้าไป มองซ้ายมือตึกที่สาม ตึกใหม่เลขที่เก้าคือ นวมินทร์บพิตร แปดสิบสี่ พรรษา เดินตรงเข้าไปจนสุดทาง เลี้ยวซ้ายลงบันไดเลื่อน เลี้ยวซ้ายเข้าประตูไป เลี้ยวขวาอีกนิดนึง เห็นห้องกระจกทางซ้ายมือ ขนมแห้งคุกกี้เวเฟอร์ มีตู้แช่เครื่องดื่ม ตู้แช่เค้กและขนม ขนมสดอีกมากมาย เรื่องขนมนึกถึงเรา ลิตเติลโฮมเบเกอรี่